ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างมุกค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะมุกก็จะคงอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ พร้อมทั้งนำภารกิจต่างๆ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบนะคะ ถึงภารกิจต่างๆ ในการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ และในวันนี้เราจะลงกันไปในพื้นที่ใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลพร้อมยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร จัดตั้งจุดบริการประชาชนนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2565 ที่ผ่านมา เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในการเดินทางสัญจรนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ขับขี่ปลอดภัยภายใต้หัวข้อการรณรงค์ ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ณ บริเวณสามแยกทางเข้าอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ ก็ยังคงเกาะติดนะคะ ส่งท้ายกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ ว่าเราได้ปฏิบัติภารกิจด้านใดบ้างค่ะ โดยจะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับส่วนราชการอำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ตั้งจุดบริการประชาชนนะคะดำเนินการจัดเจ้าหน้าที่ประจำ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน ที่สัญจรไปมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ โดยใช้นะคะภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ พร้อมทั้งยังมีการแจกจ่ายกล้าไม้ให้แก่ประชาชน ในโครงการกิ่งพันธุ์ปันสุข ทั้งนี้ก็เพื่อที่เป็นการนะคะให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีความเป็นอยู่นะคะ ได้ใช้ชีวิตบนเส้นท้องถนนที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ กันที่ตำบลทุ่งก่ออำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายค่ะ